เฮามาจับตาเบิ่งบั้งไฟบั้งนี้ซอยกันนะครับเนาะ ว่ามีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นเนาะครับผม ทุกคนก็จับจ้องส่งแรงใจไปที่บั้งไฟที่กำลังปะทุขึ้นนี่แหละครับผม แต่ก่อนเฮาสิมาเบิ่งว่ามันเกิดหยังขึ้นนะครับ ก็มาเบิ่งบรรยากาศก่อนจุดกันก่อนนะครับเนาะ โอ้ มื้อนี้คนก็ล้นหลามครับ มาเอาบุญเอาศีลเอาบุญบั้งไฟตำบลโคกสำราญนะครับผม พ้อหน้าก็ทักทายเจรจากันนะ จังซั่นจังซี่แหละครับผม โดนๆ มาพ้อกัน อ้าว พ้อกันก็ใช้หนี้ใช้สินกันครับ มาเห็นกันล่ะ เป็นหนี้เป็นสินกันยามใดก็ใช้กันไปนะครับ นี่ครับ พ้อกัน เอามาแม่หนี้กู ว่า อ้าว หนีก็บ่ได้ครับ มาพ้อกันล่ะ มาเอาบุญก็ต้องพกเงินพกทองมาเนาะครับเนาะ เป็นไดข้าวน้ำท่าปลามึงหว่านละบ่ โอ้ย ฝนทันได้ตกอยู่ ว่าน้องคนนะครับ พ่อใหญ่นี่ เอามาแม่หนี้กู โอ้ย บักนี่ยืมกูแทงไฮโลตาโดนแล้ว เอา เจ้าเป็นหนี้ข่อยบ่ เอาไป ไปเท่าไหร่บ่ 2,000 บ่ เอา โอ้ ครับ พ้อกันต้องใช้หนี้กันครับ ผู้นี้ก็งวกหาว่า เอ้ย เจ้าหนี้กูอยู่ไสอยู่ จังซี่แหละครับ ม่วนกันจังซี่ครับ มันคือสีสันบุญบั้งไฟแล้วครับเนาะ ตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่ต้องจุดกันแล้วนะครับเนาะ เอามาจับตาเบิ่งกันนะครับ ว่ามีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นครับ ไป ทิ้งนิ่ง ทิ้งนิ่งขึ้นฟ้าแล้วครับ ขึ้นสวยขึ้นงามครับ ทุกคนก็ต่างลุ้นนะครับ ว่าสิขึ้นสูงส่ำใด สิได้จักวินาทีแล้วครับเนาะ 400 ขึ้นพุ้นละครับ พากันคิดไว้ 450 ขึ้นพุ้นละครับ ไปเรื่อยๆ บั้งไฟก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ครับ กล้องผมอยู่ซูม 10 20 เท่าก็ยังไปอยู่ครับ พุ้นครับ มือยังสั่นจวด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  ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ มือกล้องมือเวลาก็จับจ้องนะครับ ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป อยู่ไสล่ะสู อยู่ไสล่ะ อ้าว อยู่ไสล่ะบาดนี้ ส่วนบั้งไฟก็ยังไปเรื่อยๆ ครับ แบบนี้แหละครับ บ่มีมื้อว่าสิเบิดเลยครับ โอ้ย มันเซียนมันเฮ็ดได้มาดีครับผม กล้องผมขนาดซูมจนสุดนะครับ นี่นะครับ หายไปเลยครับนี่ครับ กล้องเพิ่นก็พยายามซูมเอานะครับเนาะ ว่ามันหายไปจังใดนะครับ มือกล้องนะครับ มือเวลานะครับ ก็พยายามจับนะครับนี่ พยายามจับหานะครับ ว่ามันอยู่ไส อ้าว ตุ๊ๆ ก็เริ่มถามว่า สูเห็นบ่ ว่าซั่น บั้งไฟมันยังไปเรื่อยๆ ครับ จนเกินความสามารถ จนเกินขีดความสามารถของกล้องสิจับได้เนาะครับผม เบิ่งครับ มันหายเข้าไปในชั้นบรรยากาศ จนกล้องจับบ่ได้ครับ ซึ่งสุดท้ายท้ายสุดนะครับ กรรมการเวลาก็ต้องประกาศนะครับ ว่าบั้งไฟหายเนาะครับเนาะ ซึ่งก็ต้องขอโทษทีมงานอาจารย์ช่างนะครับ เซียนต่างๆ นะครับเนาะ แต่ด้วยกติกาว่ากันจั่งใดนั่นก็ต้องคุยกันต่อไปนะครับ ม่วนครับ บุญบั้งไฟโคกสำราญครั้งนี้ครับผม ขอกราบสวัสดีครับผม พ้อกันใหม่โอกาสหน้าสนามหน้าครับ